กระป๋องวันนี้มันใส่เบื่อเบื่อ มันจะเปิดท้องกล่อง
มันขึ้น ถือพวกถือเบ็ดพวกบ่ บ่ เฮ็ดเมนูใดแล้วเฮา
ว่าสิอ้อม ก็คน
อิหยังล่ะ ปลา
คือมันขึ้น
อืมอันนี้ โอ้ไปแล้ว โอ้ยหมุน
อืม น้อง มันได้เก็บเห็ดว่าคือ พวกที่จะเก็บที่ห้องเพื่อนๆสิ
เฮ็ดลายบ่
เออ
อืม สนใจปลาบ่ โอ้โห โอ้เอี่ยน เอี่ยนเอี่ยนเมนูเอี่ยน ปรากฏนี่หลายแห้งเนาะ คันน้ำ
ขึ้นดิ
คันน้ำมาอีกนี่ โอ้ สิไปใส่ โอ้สูตรได้
สุดเงินหมื่นนี่แหละ
คนนี้ ที่คั่วเอี่ยน ตามสไตล์เชฟโก ครัวลุงโก๋ ตัวบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะแต่ว่ามันก็ พี่ มันเต็ม
ไข่ มือซักเอานะโอ้ยเป็นไง
ฝนตกบ่
อืม
โอ้แม่ไข่เด้นี่เนาะนี่
อืม
เต็ม
มันจนบิดจนสมองจนหัก
โอ้ ตัวใหญ่แฮงติ
ตุกอ้อมมันนั่นแหละ
โอ้มื้อที่เฮ็ดกินกับพวกนะ
อืม
ครัวลุงโก๋
เอ้ย มึงจะเป็นผู้จัดการกูจะบอก
<laughs> ครัวลุงโก๋
ราคากูดังไว้กูจะได้เงิน YouTube หรือมึงนะ เมื่อเป็นผู้จัดการนะ สุโอ้ สูว่า สูท่านห่างไว้เหรอ ไม่ได้เพิ่มมากเลยเอาเบียร์ยังเสียบ บ่ มาแจกเบียร์ยังเสียบ
มือมือเสียเงิน
มันอัน พวกกันเก็บนี่มันสงสัยมันทุจริตหลายนะ
อืมขี้คร้าน
เขาเลยให้ไป แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ เสียเงินเงินให้เขาพร้อมนะ
อืม
ไอ้อบตเก็บที่กลัวก็บ่มี ส่วนต่างส่วนหยัง หลาย ซุมนี้ก็มีเงินเดือนอยู่แล้ว ก็พอเฮ็ดอยู่ดอกมัน มีเวียกมีงานนี่ มันทาครีมเล่นๆซื่อ
แล้วก็ฟลอเรนติโนเปเรสอีกก็คือช่วยผลักดันนะครับให้นักเตะคนนี้ประสบความสำเร็จให้ได้ถึงตรงนั้นครับคือการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ให้ได้ครับ
เขาอยากกินไอติมเนสเล่อะ ถ้างั้นเราคงไม่ใช่คู่
โอ้
เฮ็ดหลายว่าติ
คือหนึ่งฤดูกาลนี่
มันได้เต็มตาไปแล้ว
น่าจะไม่ทันนะครับอาจจะไม่ทันนะครับที่โอเคแทนที่คุณเปเรสเนี่ยแต่ว่าคือถ้าหากคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยไม่ได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับ
วับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอี่ยนอู๋หม้อ นี่ กินแล้วบ่ อืมหมกสอง ก้างหมกสอง
อายุใหม่ครับ